สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าราชทัณฑ์โต้สนธิ โยกย้ายข้าราชการผิดปกติ ไม่ใช่เห็นต่าง เอื้อทักษิณ สนองนโยบายขังนอกคุก เมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมราชทัณฑ์ได้ออกเอกสารชี้แจงปมโยกย้ายข้าราชการโดยระบุว่า จากกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกูลได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กสนธิลิ้มทองกุลเมื่อ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูดพาดพิงถึงกรมราชทัณฑ์ในกรณีที่ได้มีคำสั่งย้ายข้าราชการว่าเป็นการย้ายข้าราชการที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายสถานที่คุมขังอื่นและย้ายข้าราชการที่ตอบสนองนโยบายได้เข้ามาแทนเพื่อรองรับอดีตนายกทักษิณนั้นกรมราชทัณฑ์ขอชี้แจงในกรณีดังกล่าวว่าตามที่กรมราชทัณฑ์ได้มีคำสั่งที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบหมายให้ข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษและระดับอาวุโสปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนส่วนกลางกรมราชทัณฑ์และเรือนจำทัณฑสถานต่างๆและคำสั่งกรมราชทัณฑ์ที่ เจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ข้าราชการช่วยราชการนั้น การดำเนินการดังกล่าวเป็นการมอบหมายข้าราชการเพื่อสนับสนุนภารกิจในงานราชทัณฑ์ให้ครอบคลุมในทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการทดแทนอัตรากำลังที่ขาดแคลนจึงต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ให้รองรับกับภารกิจในงานของราชทัณฑ์อาทิเช่นด้านการควบคุมผู้ต้องขังด้านทัณฑสถานปฏิบัติด้านทัณฑวิทยาด้านกฎหมายด้านการพัฒนาพฤตินิสัยและฝึกวิชาชีพ ด้านการประชาสัมพันธ์และด้านของการพัฒนางานวิชาการเป็นต้นซึ่งได้พิจารณาจากผู้มีความรู้ความสามารถทักษะและความชำนาญในงานที่ได้รับมอบหมายอันช่วยสนับสนุนและช่วยขับเคลื่อนภารกิจของกรมราชทัณฑ์ในภาพรวมได้อย่างมีประสิทธิผล เพื่อประโยชน์สูงสุดของทางราชการและเป็นไปตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ห้า พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นปกติวิสัยของการบริหารงานบุคคลของหน่วยงานราชการไม่ได้เป็นไปตามที่นายสนธิกล่าวอ้างแต่อย่างใดความคืบหน้าประชาธิปัตย์จ่อแถลงใหญ่จุดยืนแลนบริดจ์ยันไม่ได้ขวางแต่อยากลงลึกก่อนเอาไปรถโชว์ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พรรคประชาธิปัตย์ นายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงโครงการแลนบริดจ์ว่า ในส่วนของพรรคเราได้เก็บข้อมูลไว้เป็นอันดับหนึ่ง และคงใช้เวลาอีกช่วงหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์จะมีจุดยืนชัดเจน แต่ตอนนี้มาขอความชัดเจนกับเราไม่ได้ เพราะในกรรมาธิการแลนบริดจ์ยังไม่ได้มีการเคาะในเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เรานั้นจะมีการทำข้อเสนอถึงรัฐบาลเพื่อเป็นท่าทีของพรรคเราต่อไปในเรื่องนี้ เชื่อว่า เมื่อเราเก็บข้อมูลได้ครบในเรื่องของแลนบริดจ์เราคงได้แถลงจุดยืนต่อไป แต่ตอนนี้ข้อมูลยังแกว่งไปแกว่งมา และที่รัฐบาลใช้โครงการนี้ชูเป็นผลงานมองว่าต้องศึกษาให้ลึกกว่านี้ ให้มีความเป็นเอกภาพมากกว่านี้ แต่นี่รัฐบาลกลับรีบสรุปเร็วไปแล้ว ก็เชิญชวนคนมาลงทุนเร็วเกินไป ด้านของนายราเมศรัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า เรื่องนี้ไม่อยากให้มองเป็นความเห็นสองฝ่าย แต่ที่ตนมองคือรัฐบาลชุดนี้ละเลยไปทั้งๆที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ในการรับฟังเสียงของประชาชนและการให้ความรู้ข้อมูลกับประชาชนในโครงการนี้ เพราะแน่นอนว่าโครงการใหญ่ขนาดนี้ ความเสียหายผลกระทบหรือผลดีผลเสียกับประชาชนเป็นอย่างไร จึงเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องยึดหลักรัฐธรรมนูญอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ ไม่เช่นนั้นโครงการจะเดินไปผิดทิศผิดทาง ทั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์เรายืนยันว่าไม่ได้ขวางในเรื่องนี้ ความคืบหน้าจตุพรชี้เปรี้ยง หลัง สิบแปด กุมภาพันธ์ คนชั้น สิบสี่ ได้กลับบ้าน การเมืองเปลี่ยนแปลงถามเศรษฐาจะเดินไปถึงวันใช้งบหรือไม่ จตุพรเชื่อมีดีลพิเศษ โยงตั้งแต่ทักษิณกลับไทยเศรษฐานั่งนายก จากการโหวตของสวสายประยุทธ์ ชี้เปรี้ยงจะมีการทวงดีลหลัง สิบแปด กุมภาพันธ์ การเมืองเปลี่ยนแปลงระบุเศรษฐาจะเดินไปถึงวันใช้งบประมาณหรือไม่ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งกรณีของนายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กจตุพรพรหมพันธ์ ระบุว่า ช่วงหลัง สิบแปด กุมภาพันธ์ไป มีนาคมจนถึงพฤษภาคม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หากทุกอย่างเป็นสภาพเดิมโดยนายเศรษฐาทวีสินยังเป็นนายกรัฐมนตรี สถานการณ์พิเศษคงเกิดขึ้นเร็ว จตุพรกล่าวว่าการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรรคเพื่อไทย ช่วงหาเสียงก็เสนอไม่แตกต่างจากพรรคก้าวไกลด้วยนายเศรษฐาทวีสิน อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร และแกนนำพรรคยืนยันจะแก้ไข แต่เมื่อเป็นรัฐบาลกลับเล่นบทอีกบท ซึ่งเหมือนกับเป็นการหาเสียงไม่กู้เงินมาแจกดิจิตอลวอลเล็ต เมื่อได้เป็นรัฐบาลก็จะมากู้เงิน ดังนั้นหลัง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ คนชั้น สิบสี่ คงได้กลับบ้าน การเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะมีอำนาจเบ็ดเสร็จขึ้น แล้วยังต้องมีความเด็ดขาดในเรื่องของการดีลกันไว้ อีกอย่างถ้าการดีลเป็นการตกลงขายขาดกันแล้ว เชื่อว่าดิจิตอลวอลเล็ตคงไม่อยู่ในสภาพสร้างวิกฤตให้ได้ ซึ่งสะท้อนได้ชัดเจนว่าการดีลเป็นเรื่องต่อเรื่องไม่มีการขายขาดกัน ถ้าการดีลไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างแล้ว เชื่อว่าหลายเหตุการณ์คงไม่เกิดขึ้น และสภาพขณะนี้หลายคนรู้เวลากันอยู่ เพราะการบริหารของรัฐบาลผิดปกติไปหมด นอกจากนี้ แต่ละพรรคยังมีการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสภา หากการเมืองยังไม่ตกผลึกกันแล้ว ความพยายามนี้จึงไม่ง่าย ความคืบหน้า วรวัฒน์อัดชวนหลีกภัย เตือนครอบครัวตัวเองก่อนจะว่าทักษิณเหน็บเก่งกับประชาธิปไตย แต่หงอกับทหาร นายวรวัฒน์เหมะ ที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาให้ข่าวโจมตีกระทบคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ระบุเตือนแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ อย่าเซ็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง เพราะเกรงจะเป็นเหมือนรุ่นน้องสองคน ที่จบธรรมศาสตร์ เป็นตำรวจยศ พลตำรวจเอก กับพันตำรวจเอก ด้วยความเกรงใจ ทำให้เป็นเหตุต้องติดคุกสองปี ตอนปลายชีวิตว่า รุ่นน้องที่นายชวนพูด หมายถึง พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ อดีตประธานกกต.มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้น พลตำรวจเอกวาสนาไม่ใช่คนโง่ อะไรผิดกฎหมายไม่ควรทำย่อมรู้อยู่แก่ใจ และคุณทักษิณก็ไม่สามารถสั่งการอะไรกกต.ได้ด้วย ที่เตือนแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนั้น วันนี้เขาใช้ดุลพินิจในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง คืออาการของคุณทักษิณมีการตรวจวิเคราะห์ตามหลักวิชาการไม่ได้นั่งเทียน นายวรชัยยังกล่าวว่า ที่ว่าความลับไม่มีในโลก ทำไมนายชวนไม่เตือนนายกิจหลีกภัย พี่ชายตัวเองสมัยเป็นนายกอบจ.ตรัง เพราะเพิ่งถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ชี้มูลความผิดกรณีการซื้อที่ดินสร้างท่าเรือ ทำไมไม่เตือนนายระลึกหลีกภัยที่เคยโกงเงินแบงก์จนหนีคดีจนขาดอายุความแล้วกลับมา นายชวนควรจะเตือนญาติพี่น้องของครอบครัวตัวเองก่อนว่าอย่าทำอะไรผิดกฎหมายแล้วจะติดคุกก่อนจะออกมาเตือนคนอื่นควรทำครอบครัวตัวเองให้สะอาดเสียก่อนที่จะว่าใครได้นายชวนอย่าดีแต่เก่งกับฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเองแต่กลับกันในยุคที่ทหารยึดอำนาจนายชวนกลับเงียบเหมือนเป่าสาก ไม่พูดอะไรเลย ไม่เคยต่อต้านการยึดอำนาจเลย บริหารพรรคประชาธิปัตย์จนเหือดแห้งเพื่อนสสหายไปเกือบหมด